บอกไง
ของที่สั่งส่งแล้ว
เดี๋ยววะ
นะเอาของไปเช็คดิหยอย รับของดิหยอย
เอาของให้มันหน่อยดิ
ไหนเอาของมาเช็คดิ
เงินมาของไปนะเว้ย
เออ
เอาของไปเช็คก่อน
เอามาเช็คก่อน
มึงเบี้ยวเว้ย
เอาไงดีลูกพี่
เอาของให้มันดูก่อน
ได้ เอาไป ของดี
หยอยเป็นไงของดีอะ
ของดีครับพี่หมัดผ่านครับ
อ่า
เงินนะ
เฮ้ยราคาที่เราคุยกันไว้ เอาเงินมา
สามพันใช่ไหมที่เราคุยกันไว้อะ
ห้าพันไม่ใช่เหรอ
สามพันก็พอไม่พอใจก็ไปขายที่อื่นเพราะที่นี่ถิ่นพวกกู
ใครๆก็รู้ที่เนี่ยมันถึงกับพี่หมัดเขา
เออ อย่าซ่านะมึงเห็นปืนนะมึงเห็นปืนนะฮะ
จะเอาเนี่ยมันถิ่นพี่หมัด
มึงจะเอา
พอใจก็ปกไป
โอเค
พอใจก็ใส่หัวไว้ถิ่นกู
เนี่ยมันถิ่นพี่หมัดจำไว้
ได้ได้ได้เดี๋ยวพวกกูไปก็ได้เฮ้ยเราไปคุยกันตรงนู้นก่อนดีกว่า
แหยม
เห็นเปล่าปืนมีอะไรไอ้เหี้ย
ยามเราอะพี่ชาย
ผมว่าใส่แม่งเลยปะเอาแม่งเลยปะพี่เอาแม่งเลยปะ
บิดเรานะพี่
ให้มันรู้จักเราสักหน่อยแล้ววัยรุ่น
เอาดิพี่
คนรู้จักกับบิดอย่างนี้มันยังไม่ได้นะพี่เอาเอาแม่งเลยปะ
เอาดิ
เอาเลยพี่ชาย
ไอ้พวกมึงเก่าเหรอมึงปิดลูกพี่กูเหรอ
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
ตายห่าหมดเลย